น่าโทรศัพท์มาถ่าย TikTok เว้ย เดี๋ยววันหลังก่อน
สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ครับวันนี้พ่อควรก็ได้มา ซื้อหญ้านะครับผมที่ บ้านทุ่งวังครับผมมาซื้อช้างให้น้อง ทองคูณครับเข้ากันกับน้องสีดอกอแก้วครับผม เขาก็ขายให้ พ่อควรก็
พูดไปหาอาจารย์น่ะพูดไปหาอาจารย์เลย อาจารย์หาคนซอยนะ
เขาขายให้พ่อควรในราคาห้าพันนะครับไร่ใหญ่มากครับ ยาวมากครับผม
ส่งให้ส่งให้น้ำเด้อ ส่งให้เมียคอย จะทับไป
ตอนนี้พ่อควรของเราก็ ตัดหญ้านะครับผม เอาไปให้น้องช้างครับ
โอ้ว่าสองตัวผมนั่นดื้อน้ำเด้อสองตัวผมน่ะ
ฝากคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมเข้ามาติดตามน้องทองคูณชุมพลด้วยนะครับผมทางช่อง YouTube นะครับผม ฝากติดตามน้องนะครับวันนี้ก็ ไร่ใหญ่มากครับ หนึ่งไร่ครับแก
บาทบาท
เป็นควรช้างเก่าครับแกก็เลยขายให้นะครับผมปกติก็ราคานี้ไม่ได้หรอกครับผม นี่แหละครับน้ำใจควรช้างแล้วครับนี่ครับ นี่ก็เพิ่งตัดนะครับผม
ท้องหน่อย
นี่ครับป่าหญ้าที่เราซื้อนะครับผม
ไอ้ไอ้เฟซเฟซกูไอ้ไอ้ โน่นมาที่เครื่องเป็นเฟซกูนี่แต่มันฟัง
ใหญ่ยาวนะครับผมนี่สุดนู่นเลยครับผมสุดลูกตาเลยครับผมนี่แหละ ที่พ่อควรไล่ผลไม้ก็นี่ครับเพื่อสมทบทุนสร้างบ้านให้น้องแล้วก็มาซื้อหญ้าให้น้องนะครับผม คะแนนทุกท่านนะครับที่ เติมคะแนนให้พ่อควร ลูกดิกครับน้องสีดอทองคูณก็ได้มาซื้อหญ้าครับผม แล้วก็ ไว้สร้างบ้านให้น้องนะครับผมวันที่สิบหกครับขึ้นสิบค่ำ น้องทองคูณชุมพลนะครับพ่อควรดุกดิกจะขึ้นเสาเอก ทำโรงช้างนะครับผม วันนี้เราก็มา ซื้อหญ้าไว้ให้น้องช้างก่อนครับผม เพราะที่บ้านเรา ปลูก ก็ปลูกไว้ไม่เยอะนะครับผมเพราะว่าพื้นที่เราน้อยครับผมที่นั่นครับ นะครับจนสุดนี้แหละครับผม พี่จะขายให้ห้าพันนะครับผม นู่นแหละครับ สุดลูกหูลูกตาเลยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยครับผมฝาก subscribe ให้น้องทองคูณนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ